และมาบัดนี้เฮียมสิได้ก้าวตานิทานปากโพธิสัตว์ จากใบลานอยู่ในวัดใดคัดมาตำลังเขา นิทานอุสามเป่าพวกลานเอามาเล่นกำเว้นอย่านำไหล ความประสงค์อยากดำลงระลึกไว้คำพี่เขา ที่กล่าวมา และกล่าวจากเท้ากำป่าไปต่อไก่ในภู ยังมาถึงคู่ลูกกาตายคำเห็นอม หูบสามเป่าองสามเป่าว่ามีเมียก็มีลูกและมีพันธะผู้ครองต้องพาหายจากสถาน และเมืองปัญจาใหญ่กว้างมีบ่วงจองให้จำไก่ กว่าสิถึงหลักไส เกือบเป็นตาย ดอกไว้มีอัน จากนี้ท่านให้มันเปลี่ยนและนำคู่นำพอ บ่แม่นเดานอและดนให้คนเท่าดอกนายเนง และยังสิแปลคำว่าบาผู้บ้านกันตอบฐานะเป็นผู้น้อยสิคอยตานตอบสนอง ปริยเตโตสมิโกขัดของมีแนวใดให้เฝ้าเอ่ย ออกเผดมาเลย คอยเคยปองทาง นอง เตทบทวนใส่นวลนวลเอ้ย เอ้ย ละนา ละกำนังเอ๋ยเดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้วสติเพศความเต็ม บ่มีเผ็ดมีเค็ม คืนคมดอกความ หลอน สั่งสินอนเดียวแรงแรงไอ้ได้เป่าลูกแม่เอ๋ยพ่อกับแม่นี่ก็หวังพึ่งเจ้าบาดยามเท่าดอกแก่กาย สั่งสินอนได้อยู่คือปู่กามคงพุงญาติวงพี่น้องสิมองหน้าดอกเพิงไผ่ และจิตบางแน่17 ปีล่วงได้พอเจ้าใส่ลายขาด และแม่ไปใส่พ่อคอยลัดไปวัดว่าพ่อนำเตือน ขอจับมือใบใต้ก็จับแขนใบไหลเป่าคนอื่นกะบ่ได้เพราะปั่นสร้าง ทางดัง และพอปันตังติดแอวแล้วก็คำน้ำกินไก่ บาดลูกสาวทั้งคน สั่งมาทนอยู่ใดเอ้ยบ่คือแถม ว่าพอมัน โอ้ยเด้น้องโอ้ย โอ้ย โอ้ยละนาม